น้องปีใหม่ปล่อยโฮกลางพิธีส่งคุณตาครั้งสุดท้ายจนแม่แอฟรีบวิ่งเข้ามาหากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่น้องปีใหม่ลูกสาวแม่แอฟปล่อยโฮกลางพิธีส่งคุณตาอนุสรณ์ขึ้นสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายเสร็จสิ้นสำหรับพิธีฐาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญซึ่งเป็นคุณพ่อของแอฟทักษอรพักสุขเจริญวันที่เจ็ดตุลาคมจากไปด้วยความสงบด้วยโรคมะเร็งซึ่งก็มีบรรดาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงไปร่วมส่งคุณพ่อครั้งสุดท้ายกันเพียบโดยพิธีฐาปนกิจคุณพ่อแอฟทักษอรได้มีผู้ใหญ่และเพื่อนพ้องคนในสนิทวงการบันเทิงมาร่วมงานอย่างปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์สงกรานต์เตชะณรงค์ทิมพิธานนกุลชานนท์มดดำคชาภาและคนอื่นๆอีกมากมายและทางด้านเพจหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปในพิธีฐาปนกิจครั้งสุดท้ายคุณตาอนุสรณ์ซึ่งในคลิปมีบางช่วงที่เห็นว่าน้องปีใหม่ปล่อยโฮกลางพิธีหลังจากวางดอกไม้จันทร์จนทางผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเข้ามากอดและทางด้านแอฟทักษอรรีบเข้าไปโอบลูกสาวเอาไว้เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่บีบหัวใจใครหลายๆคนเลยค่ะ